มาดูเรื่องนี้กันคุณผู้ชมคะ ดูตกเป็นเหยื่อเพื่อไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อ
ใช่ค่ะ
เรื่องของมิจฉาชีพยังมีมาหลากหลายรูปแบบหญิงคนหนึ่งค่ะถูกมิจฉาชีพแฮ็กโทรศัพท์ไปแล้วดูดเงินไปในหลายรอบรวมๆกันเนี่ย1.7 ล้าน
โอ้โฮ
1,700,000 บาทจำนวนเงินมันไม่ใช่น้อยๆเนาะปรากฏว่าไปร้องเรียนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนแล้วผ่านมา11
เอ อ
เดือนแล้วยังไม่คืบตอนนี้ทุกข์ใจมากเลยนะคะติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
นางกัลยพัฒน์อายุ 50 ปีข้าราชการเทศบาล ได้เล่าว่าเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2567 ได้รับข้อความทางโทรศัพท์จากการไฟฟ้า ว่าค้างชำระค่าไฟฟ้า 2 เดือน เธอแจ้งกลับไปว่าชำระแล้วไม่ได้ค้าง หลังจากนั้นถูกหลอกให้กดลิงก์เพื่อให้ส่งใบเสร็จ ยืนยันว่าได้ชำระเงิน เมื่อเธอกดลิงก์ค่ะไม่นานโทรศัพท์ก็ค้าง ต่อมามีบุคคลที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแจ้งว่าตรวจสอบแล้วไม่มียอดค้าง จะทำเรื่องคืนเงินค่ามิเตอร์ไฟให้ แต่ว่าต้องสแกนหน้า เธอเนี่ยไม่กล้าสแกนเพราะว่ากลัวเงินจะหาย แต่ก็ได้รับคำยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า ได้มีการคุยกับทางธนาคารแล้วให้สแกนหน้าเพื่อรับค่ามิเตอร์คืนด้วย เธอหลงเชื่อจึงสแกนหน้าไป หลังจากนั้นเงินทยอยออกจากบัญชีธนาคารไป 4 รอบ รวมทั้งหมด 1,700,000 บาท ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.ห้วยโป่ง แต่ว่าคดีก็ไม่มีความคืบหน้า จนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เธอก็ได้แต่ตัดพ้อน้อยใจ เพราะว่าไม่ใช่คนดังเลยไม่มีใครสนใจ ส่วนเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต หวังว่าจะเอาไปใช้ในตอนเกษียณอายุราชการ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าถูกมิจฉาชีพหลอกเอาไปจนหมดตัว
เจ็บปวดวันนี้เนี่ยเจ็บปวดเรื่องของไฟฟ้าหลากหลายรูปแบบ <laughs> แล้วแถมมาดูเรื่องของมิจฉาชีพก็ยังมาในรูปแบบของเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามาหลอกกันอีกประเด็นที่สำคัญก็คือกดลิงก์กดแชร์นี่อันตรายมากอย่าเผลอไปกดเลยทีเดียวเชียวไม่งั้นเนี่ยตกเป็นเหยื่อกันได้ง่ายๆนะคะ
เออ อืม อืม ถูกต้องค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ